สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำปลาดุกยัดไส้สมุนไพรค่ะ ค่ะ ก็จะมีปลาดุกค่ะ ต้นหอมผักชีฝรั่งใบมะกรูด หั่นฝอยนะคะ ค่ะ พริกแกงก็จะมีพริกจินดา ขมิ้น ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง พริกไทยเม็ด รากผักชี น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาล ซอสหอยนางรมค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำเครื่องแกงมาโขลกค่ะ พริกไทยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นเครื่องแกงค่ะ โขลกรวมกันเลยค่ะ ใครจะนำไปปั่นก็ได้นะคะ โขลกให้ละเอียดค่ะ ค่ะ ความละเอียดเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนปลาดุกนะคะ ให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ ใช้น้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือนะคะ ล้างจะได้ลดความคาวลงไปนะคะ จากนั้นเราก็แล่ตรงท้องค่ะ ให้แล่ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็บั้ง เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนหัวเราก็จะเอาด้วยนะคะ ไม่ ไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้ตัดทิ้งนะ แล้วก็แล่แบบนี้ค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมาปรุงเครื่องแกงอีกทีหนึ่งค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ จากนั้นก็จะเป็นใบมะกรูดค่ะ ต้นหอมผักชีฝรั่งค่ะ ค่ะ จากนั้นจัดใส่ตัวปลาเลยค่ะ หลังจากเครื่องเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นใช้ตอก ใช้ตอกมัดค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราพับตัวปลาค่ะ พับตัวปลาแบบแบบนี้นะคะ ใช้ตอกมัดค่ะ เราจะใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ หรือหม้อทอดไร้น้ำมันนะ เพราะปลาเขาตัวยาว เราไม่ได้เอาไปย่างไฟนะคะ ย่างเตาถ่านนะ เราก็จะพับตัวปลาเข้ามาค่ะ จะได้ลงหม้อได้สะดวกนะคะ เราก็เอาเครื่องที่เหลือทาตัวปลาค่ะ จากนั้นเราก็จะไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำลงหม้อทอด เอ่อ ไร้น้ำมันเลยค่ะ เอาแผ่นฟอยล์รองก่อนนะคะ ถ้าใครนำไปย่างเตาถ่านก็ไม่ต้อง เอ่อ ม้วนตัวนะคะ ย่างทั้งตัวยาวๆแบบนั้นเลยไฟสักร้อยแปดสิบค่ะ ค่ะ เราใช้เวลาไป ยี่สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะมากลับข้างค่ะ ก็ออกมาเหลืองสวยแบบนี้เลย จากนั้นกลับข้างค่ะ ค่ะ พอเรากลับข้างเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาพริกแกงที่เหลือนะ ทาบนตัวปลา หลังจากที่เรากลับข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนำเข้าตู้อบค่ะ อีกสิบนาทีค่ะ อันนี้ก็ครบ สิบนาทีแล้วนะคะ กำลังสวยเลยค่ะ สุกพอดีค่ะ สวยมากค่ะ จัดเสิร์ฟค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงตอกออกค่ะเราก็จะชิมกันแล้วนะคะ ดึงตอกออกค่ะ เราจะทานคู่กับข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะคะ ดูเนื้อในกันค่ะ เนื้อในน่าทานมาก ทานคู่กับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยร้อนๆค่ะ รสชาติกลมกล่อมพอดีค่ะ เรียบร้อยค่ะยัดไส้สมุนไพรย่างแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
ปลาดุก
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ